ซึ่งเนี่ยผมรู้สึกครึ่งหลังอิชิอิเปลี่ยนตัวได้แบบ เนี่ยเปลี่ยนตัวได้แบบ มันก็งงๆนะคุณก๊อฟคุณงงไหม
อืม งงงงมาหลายนัดแล้วด้วย เหมือนเขาลองทีมอยู่ไหม
ไอ้ ผมไม่จะลองเลยนะไอ้อย่างบุ๊กจริงๆอ่ะผมว่า
ผมว่าเล่นดีครึ่งแรก
ครึ่งแรกเป็นถ้าถามว่าซ้ายกับขวาเนี่ยผมว่าซ้ายเนี่ย
ซ้ายดีกว่าขวา
บุ๊กยังมีโอกาสใช่ป่ะ
ใช่ ก็มีจังหวะที่แตะเข้าขวาแล้วก็ยิง
แล้วผมบอกว่าฟ้องอ่ะเขาเล่นหน้าเป้ากับหน้าต่ำได้ดี
อ่าใช่
แต่เขาอ่ะไม่ใช่ปีกซ้าย
อ่ะ
<laughs>
ใช่ไหมล่ะ ฟ้องอ่ะ
ตอนนั้นก็เริ่มมือแรกผมรู้แล้วอะ
อืม
เพราะว่าเปลี่ยนครึ่งหลังว่าเปลี่ยนบุ๊กออกแล้วฟ้องมาเขา
อะไร อ่า
อืม
อาจจะปรับเป็น 4-4-2 แหละแต่สุดท้ายฟ้องก็จะต้องเยื้องไปซ้าย
อืม ใช่
อืม
ซึ่ง ยังไงปรเมศกับสุภชัยต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
อืม
มันควรจะส่งตัวรุกธรรมชาติลงหรือเก็บไว้ก่อน
อืม
เพราะมันต้องเปลี่ยนมันต้องคนใดคนหนึ่ง
ครับ
แต่กลายเป็นว่าถอดปุ๊บ โหเกมมัน drop ไปเยอะเลยนะ ครึ่งหลังคือผมรู้สึกว่าไทย
อืม มัน
ไม่มีโอกาสยิงเลยนะนง
ก็ มันคลองบอลยิ่งกันไม่ได้เลยอ่ะใช่ไหม
คือครองบอลได้จริงไงแต่มันไม่สามารถพาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย
อ่า มัน คือเหมือนแบบเคาะเสร็จพอพาบอลพอจะไปปั๊บเขามาก็ทำไงก็คืนหลังอีกพอคืนหลังมันก็ยิ่งไป
อืม คือหลัง
แล้วบอลไปไม่ถึงชนาธิปเลยนะ
กันใหญ่ อ้าว
ครึ่งแรกยังไปถึงเพราะว่ามันมีเอกนิษฐ์ไป
ใช่
อ่ามันมีตัวเล่นร่วมไง
เล่นร่วม แต่ผมเสียดายคือหมากเนี่ยคือหมากที่เขาเปลี่ยน จุด2อ่ะที่เขาเปลี่ยนชนาธิปเปลี่ยนวรชิตออกอ่ะ
อืม
แล้วจริงๆผมว่าเอาเบนมาเล่นกับชนาธิปอ่ะอย่างน้อยเกมแบบเนี้ย
มันขับเคลื่อนได้
เพราะถ้าจะเก็บเจริญศักดิ์ไว้เปิดอ่ะผมถามจะเปิดให้ใครหม่ง
ใช่
มันก็ไม่มีตัว
ใช่เพราะเปิดไปสังเกตเปิดไปโดนดักหมดหมด
ใช่ไหม โดนดักหมดเพราะฉะนั้นมันต้องเล่นบอลตามช่องใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
แต่กลายเป็นว่าไอคนที่เล่นตามช่องดีๆอ่ะพูดกันตามตรงนะวรชิตเอกนิษฐ์ชนาธิป
อืม อืมใช่
เปลี่ยนออกหมดเลย <laughs> ผมงงอีฉีเรื่องนี้ เข้าใจว่าคือมันไม่แปลกใจหรอกที่บอลครึ่งหลังมันจะถ่ายไปถ่ายมาเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้
อืม
มันไม่มีตัว
พวกที่เหลืออยู่อ่ะ
มันไม่มีตัว
มันไม่มีใคร create
ไม่เคนตัวให้ไม่ตัว
อืม
ถูกต้องป่ะ
พื้นที่อะใช่
แล้วน้องอาจจะไป create ใคร
ครับ
คุณเอาพิธิวัฒน์มายืนคู่กับ พีระดลใช่ป่ะ
อืม
มันก็เหมือนกัน
ใช่
คุณเอาฟ้องไปยืนซ้ายเขาคือกองหน้า
อ่า
อืม
เขาก็มาเล่นร่วมไม่เหมือนเอกนิษฐ์ไม่เหมือนชนาธิปอยู่แล้ว
อ่า
คุณก็เลยได้เห็นบอลที่มันถ่ายซ้ายขวาไม่มีความเกลียดเพราะว่าเขาถอดตัว create ออกไปหมดผมงงเรื่องนี้คุณผู้ชมงงป่ะ
<chuckles>